สวัสดีครับ นี่คือทีวี สามร้อยหกสิบ องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณครับ วันนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวความเป็นไปของโลกล่าสุดครับ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศารายงานความเคลื่อนไหวข้อมูลการตรวจสอบดัชนีวัดความเปลี่ยนแปลงของโลกเพื่อให้คุณผู้ชมทราบถึงความเป็นไปของโลกล่าสุดอยู่เสมอนะครับวันนี้มีข้อมูลจากคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ ไอ พี ซี ซี โดยคณะทำงานกลุ่มที่หนึ่งนะครับที่ได้ออกรายงานการประเมินฉบับที่ห้าและนำมารายงานโดยศูนย์ภูมิอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยครับที่เราต้องสนใจดัชนีวัดความเป็นไปของโลกก็เพราะว่าจะเป็นตัวบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคตได้ครับซึ่งจากความหมายของลักษณะอากาศหรือ weather กับเรื่องของภูมิอากาศหรือ climate ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับจะเห็นได้ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลักษณะอากาศเราอาจจะไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแล้วก็จบกันไปแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเราจะต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้นไปอีกยาวหรือตลอดไปก็ได้ดังนั้นมาดูกันนะครับ ไอ พี ซี ซี ได้สรุปว่าโลกของเรานั้นร้อนขึ้นมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หรือพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม สำหรับซีกโลกเหนือซึ่งมีไทยของเรารวมอยู่ด้วยนั้นช่วงสามทศวรรษหลังครับเราร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนับตั้งแต่มีการบันทึกมาในรอบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปีทีเดียวครับดูภาพต่อไปหิมะที่ปกคลุมในซีกโลกเหนือในช่วงฤดูใบไม้ผลิได้แสดงแนวโน้มลดลงนะครับขณะที่ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นเราก็สูญเสียแผ่นน้ำแข็งที่กรีนแลนด์และแอนตาร์กติกไปเป็นจำนวนมากขณะที่ส่วนที่เพิ่มขึ้นก็คือความร้อนในมหาสมุทรครับกับเรื่องของระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นสำหรับไทยนั้นเว็บไซต์ flood dot five three dot net ได้ให้ข้อมูลว่าหากน้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายทั้งหมดระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นอีก สิบห้า เมตรหรือตั้งแต่จังหวัดชัยนาทลงมาครับจะโดนน้ำทะเลท่วมขณะที่หากน้ำแข็งขั้วโลกใต้ในแอนตาร์กติกละลายทั้งหมดระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น หกสิบ เมตร หรือตั้งแต่จังหวัดอุตรดิตถ์ลงมาจะกลายเป็นทะเลทั้งหมดครับนี่คือความน่าสะพรึงกลัวจากความเป็นไปของโลกที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เราและลูกหลานเราต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงนี้ในอนาคตครับ กลับมาที่เรื่องของอากาศไทยนะครับมาดูกันว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ลักษณะอากาศเป็นอย่างไรครับ วันนี้ครับประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนน้อยลงนะครับความเสี่ยงฝนอยู่ในเกณฑ์ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากตามตอนบนของภาคเหนืออีสานด้านตะวันตกของประเทศและภาคตะวันออกครับกรุงเทพวันนี้ความเสี่ยงฝนตอนเย็นนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับขณะที่ฝนทางใต้ลดลงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองฝั่งคลื่นเหนือภูเก็ตขึ้นมาและเหนือสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะครับยังสูง สองถึงสาม เมตรครับปิดท้ายนะครับทีวี สามร้อยหกสิบ องศาครอบครัวข่าวสามร่วมคืนความสุขให้กับคนไทยด้วยการกลับมาจัดงานมหกรรมที่รักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ Save the World Expo สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจเตรียมพบกับสาระและความบันเทิงจากช่อง สาม และพันธมิตรสิ่งแวดล้อมมากมายครับมาร่วมกันผลักดันสิ่งแวดล้อมให้เป็นวาระแห่งชาติกันนะครับ เรามาตามมาต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสาม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน